สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งนะครับจะมานำเสนอเมนู มื้อสายนะหรือที่เรียกว่าบรันช์นะครับผมอันนี้เป็นเมนูอร่อยง่ายเลยนะครับเป็น poached egg กับ saute mushroom นะครับเสิร์ฟกับซอสปาปริก้ามายองเนสนะครับส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมมีไข่1ฟองนะครับผมอันนี้ใช้ไข่เบอร์1นะฮะตอกมาเลยหรือจะใหญ่กว่านี้เป็นเบอร์0ไปเลยก็ได้คุณผู้ชมก็เต็มเต็มดีนะครับผม ผมมีโชริโซนะครับมีเห็ดนางรมหลวงนะครับผม มีน้ำส้มสายชูอันนี้เดี๋ยวเรามาทำ poached egg กันนะครับ poached egg หรือว่าบ้านเราบางคนเราก็เรียกไข่ดาวน้ำนะครับ ผมมีปาปริก้านะครับและมายองเนสเดี๋ยวมา mix ทำซอสแล้วก็มีผักสลัดไมโครเล็กๆนิดนึงนะครับผมโอเคส่วนผสมแค่นี้เองคุณผู้ชมสำหรับอัตราส่วนนะครับเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv ของเรานะครับผมไป โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะจัดการกับเจ้าเห็ดของผมก่อนนะครับก่อนอื่นผมเอาโชริโซ ลงไปในกระทะเทฟลอนที่ตั้งร้อนๆเลย นะครับ เอาไป heat ให้ร้อนขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชมโชริโซเนี่ยเขาจะมีมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะน้ำมันดังนั้นต้องระวังนิดนึง เห็นไหมแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วเขาคายน้ำมันออกมาด้วย นะครับประมาณนี้ ผมต้องการแค่ให้เขาร้อนขึ้นหลังจากนั้นผมก็เอาพักเลยแล้วก็เห็ดลงมาเลยครับ ลงมาย่าง นะครับแล้วก็โซเต้ไปในตัวโดยที่มี น้ำมันและรสชาติของโชริโซออกมาด้วยคุณผู้ชม ผมหรี่ไฟลงหน่อยเพราะผมไม่ต้องการให้มันโชริโซเขาไหม้ นะครับ โอเค อันนี้มันเป็นเมนูง่ายๆครับจริงๆมื้อสายเป็นมื้อของคนขี้เกียจอะ รู้กันจริงๆนะโอเค ย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา poach egg กันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมต้มน้ำเดือดพอประมาณแล้วนะครับผมลง น้ำส้มสายชูลงไปเลย นี่คือเทคนิคของผมคุณผู้ชม ผมหรี่ไฟให้อ่อนลงมาหน่อยนะอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะน้ำมันเดือดมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่เรามันจะบอบช้ำนี่คือเทคนิคของผมในการทำ poached egg ผม ใช้ตะกร้อ คนให้มันเกิดน้ำวนขึ้น แล้วก็ลงไปเลย ครับประมาณนี้ ไข่มันก็จะได้ ห่อหุ้ม ประมาณนี้คุณผู้ชม ประมาณนี้แหละ ให้เขาม้วนไข่ขาวม้วนไข่แดงซ่อนไว้สวยๆ ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะทำให้ไข่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ช้ำแล้วก็ไม่สุกฟุบซะทีเดียวนะครับผม อธิบาย <laughs> เป็นภาษาส่วนตัวนิดนึงนะขอโทษด้วยโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาขึ้นมาพักละ นะครับ โอเคผมปิดไฟแล้วครับ โอเคคุณผู้ชม ผมจะตัก poached egg ของผมขึ้นมาแล้ว นะฮะรู้สึกว่าเรา นะมันน้อยไปนิดนึงฮะมันเอียงหน่อย โอเค ประมาณนี้คุณผู้ชมอ่ะทีนี้เรา จัดลงจานกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมมาผมจัด เห็ดลงก่อนเลย ประมาณนี้ นะครับแล้วผมนี่โชริโซผมแอบไปซอยมาแล้ว ผมจะหั่นให้เขาเป็น นี่ จัดลงมาคล้ายๆเป็นรังนกอ่ะคุณผู้ชม ใหญ่ๆนะ โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นผมก็เอา poached egg ของผมเดี๋ยวมือผมเลอะ ลงมาเลย โอเค ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่เสร็จ ผมจะตีเจ้านี้ นะครับ มายองเนส กับปาปริก้า โอเค นี่ผม โปะข้างบนนี้เลย ครับ ทีนี้ผมแอบมี เจ้านี้ครับ marmalade เสิร์ฟคู่ไปด้วยกันนิดนึง เสิร์ฟนิดนึงไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันขโมยซีน นะครับแล้วก็สำหรับ marmalade นะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับสูตรเรามีอยู่นะฮะทีนี้สลัดผักของเรา เราจะมาแต่งให้สวยงาม ผมเลือกแต่ใบสวยๆนะฮะเอาพวก rocket mizuna นี่ได้นะเอาสี ประมาณหนึ่ง นะครับ โรยแต่งรอบๆ ให้ได้สีนี้หน่อยแล้วก็ผมมี ใช้ black pepper โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมื้อสายง่ายๆนิดเดียวเองคุณผู้ชม อร่อยด้วยได้สุขภาพด้วยปี๊ดปราดกันเลยทีเดียว